สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ คันนี้เข้ามาแล้วนะครับ ตามที่คนตามหากัน จองด่วนนะครับ ไม่งั้นไม่ทันนะครับ คันที่แล้วสีขาวติดจองส่งมอบด่วนภายใน 1 วัน วันนี้มาแล้วครับกับ Ford EcoSport 1.5 titanium ปี 2014 มือเดียวป้ายแดง สีแดงสวยใสจัดจ้านสุดๆ ใครสนใจคันนี้ต้องรีบนะครับ ย้ำนะฮะต้องรีบ ราคาเปิดเพียง 219,000 บาท ไม่ต้องต่อรองแล้วนะครับ เพราะราคานี้ถูกที่สุดในตลาดออนไลน์แล้ว หาไม่ได้อีกแล้วกับรถมือเดียวป้ายแดงคุณภาพ ใหม่น้อยๆ push start ออปชั่นล้นๆ ตัว titanium สวยสุดเบาะหนังซันรูฟมีด้วย คันนี้สวยจริงๆ ย้ำนะฮะ จองผ่านร้านเท่านั้นนะครับ ปลอดภัยได้รับรถ1,000,000%จองเพียง 3,000 บาท ได้คิวแรก นัดรับรถคันนี้กลับบ้านเลย จองเช้านี้บ่ายนี้ไปเอาได้เลยนะฮะ ใครสนใจคันนี้จอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ ต่างจังหวัดจองอย่างเดียวครับงั้นไม่ทันนะฮะ ใครอยู่ใกล้ก็รีบมา ใครอยู่ไกลก็ตัดสินใจดูนะฮะ ทางช่องของเรา นำรถดีๆ ราคาถูกๆ มานำเสนอแล้ว เหลือแค่ท่านนะครับ จะตัดสินใจมาดูหรือไม่ หรือซื้อคันนี้ไปขับขี่ไปใช้แบบคุ้มค่าสไตล์ SUV สวยจริงจัดได้ครับ EcoSport titanium รอท่านอยู่ โทรมาเลยครับ ใครอยากจองคันนี้ 0885845375 นะครับ ผมบอกเลยครับว่าใครมาก่อนได้ก่อนใครช้าอดแน่นอน